สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านค้าข้างบ้านนะคะ บอกว่าขอให้ดาวจัดไม้มงคลปังๆให้หน่อย เดี๋ยววันนี้ดาวก็เลยจะจัดให้ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยดาวขอมาดูในสวนของข้างบ้านก่อนนะคะว่าเขามีไม้มงคลปังๆอะไรบ้างนะคะ ที่พอจะเอาไปจัดไว้หน้าบ้านเรียกลูกค้าได้บ้างค่ะ ก็ต้นไม้เขาก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ค่ะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะ ดาวก็ไปหามาค่ะ เป็นแก้วมาแบบนี้นะคะ ก็ไปขอเขาที่ร้านค้านั่นแหละ เขาก็ให้แก้วมาแบบนี้นะคะ ทีนี้ดาวก็ไปเก็บหิน สวยๆที่หน้าบ้านดาวนี่แหละ หินแบบนี้นะคะ ถ้ามีสวยกว่านี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะ อันนี้คือเขาให้มาแต่แก้วหินเราหาเองเราก็ได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเดินหาไม้มงคลของข้างบ้านกันค่ะ ไปดูซิว่าจะได้ต้นอะไรกันค่ะ จากที่เดินสำรวจนะคะ ก็เจอนี่ อันนี้เป็นกวักมรกตค่ะ ที่เขาปลูกไว้นะ ก็ ปลูกทิ้งๆไว้ก็ยังงามอยู่นะ ใบเนี่ยแน่นเต็มกระถางเลยค่ะ เดี๋ยวดาวจะตัดเอามาสัก3ใบนะคะ เวลาตัดเนี่ยก็ตัดให้ชิด ข้างล่างๆนะคะ จะได้ดูสวยค่ะ อันนี้เราก็จะเอาใบก้านยาวๆนะคะ อีก1ก้าน เวลาตัดเนี่ยก็อย่าลืมนะคะ ตัดเฉียงๆประมาณสัก 45 องศาค่ะ น้ำยางเขานะคะ จะได้แบบไม่ขังแล้วก็ไม่เน่าด้วยนะสำหรับการตัดค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยได้มาแล้ว 3 ก้านแบบนี้ค่ะ แล้วพอเราเดินสำรวจมาเรื่อยๆนะคะ ไม้เขาก็มีเยอะนะ แต่ก็ไม่ค่อยได้บำรุงเท่าไหร่ค่ะ ก็มาเจอไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งค่ะ ต้นนี้เนี่ยสามารถปลูกในน้ำได้ แล้วก็ยังมีความหมายที่ดีด้วยนะคะ และต้นนี้ก็คือเงินไหลมาค่ะ นี่ขนาดเจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้รดน้ำอะไรเลยนะคะ นี่ยังไหลมาสวยได้ตรงนี้เลยค่ะ ก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับเงินไหลมาต้นนี้ค่ะ ดูลักษณะเป็นพุ่มสวยอยู่แล้วนะคะ พอเรียบร้อยแบบนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มจัดกันเลยค่ะ หลังจากที่เราตัดมาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ดาวเอาหินไปล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราเก็บมาเราก็ใส่หินลงไปก่อน เสร็จแล้วก็ จัดแต่งเลยค่ะ กวักมรกตของเรานะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นไม้มงคลค่ะ เชื่อกันว่านะคะ ช่วยเรียกเงินทองเข้าให้กับกิจการร้านค้านะคะ ตัดมาแบบนี้ก็แล้วแต่เราจะปักเลยค่ะ แล้วแต่นะ ปักยังไงก็ได้ เอาแบบอันสูงไว้ตรงกลางข้างๆเป็นแบบนี้ แล้วก็ตรงข้างหน้าเราจะใส่เป็น เงินไหลมานะคะ ใส่ลงไปอย่างนี้ จะได้ดูแบบว่ามีทั้งใบแล้วก็ใบเล็กใบใหญ่และยาวๆนะคะ เสร็จแล้วก็ เอาหินที่เราเตรียมมาค่ะใส่ลงไป เพื่อประคองนะคะ เราต้องเลือกดูไม้ที่สามารถปลูกในน้ำได้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ ต้นไม้แบบนี้มันจะปลูกในน้ำได้แล้วก็อยู่ได้นานอย่างกวักมรกตเนี่ยพอมีเง่ามีหัวเราก็สามารถเอามาลงดินได้ด้วยนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ พอจัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ดาวก็บริการมาตั้งให้ถึงร้านเลยค่ะ แล้วก็เอาน้ำเติมนะ เอาน้ำเติมให้เต็มค่ะ ก็บอกกับแม่ค้าเขาไว้แล้วนะคะว่าต้องดูน้ำด้วย อย่าให้น้ำแห้งค่ะ และถ้าอยากไม่ให้มีลูกน้ำเนี่ยก็ให้เปลี่ยนน้ำทุก3วันด้วยนะคะ และนี่ก็มีทั้งกวักมรกตค่ะ ช่วยเรียกลูกค้าแล้วก็เงินไหลมานะคะ เหมาะกับกิจการร้านค้ามากๆเลยค่ะ ท่านผู้ชมเนี่ยก็ลองหาวิธีง่ายๆแบบนี้นะคะ จัดแจกันด้วยไม้มงคลค่ะ สวยงามแล้วก็ยังมีความหมายดีด้วย และยังเป็นการขยายต้นไม้ของเราด้วยนะคะ พอเขาแตกรากเยอะๆเราก็สามารถเอาไปลงดินได้ด้วยค่ะ ไม่ต้องทิ้งเหมือนแบบดอกไม้นะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำตามกันดูนะคะสำหรับบ้านใครมีกิจการร้านค้า สวัสดีค่ะ